EP นี้มาเที่ยวเชียงคาน จังหวัดเลยพักที่โรงแรมสุขสมบูรณ์ มีที่จอดรถให้กว้างขวางแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังของโรงแรมก็อยู่ติดกับริมฝั่งโขง
ไปมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะล่วงเลยมาเป็นเวลา10กว่ามื้อแล้วจ้าเพิ่งจะมีเวลาตัดคลิปจ้าขอยากหยังดอกหมู่เจ้าเอ้ย
ก็ได้ทำการจองห้องพักล่วงหน้านะคะ ผ่านทางบ้านฟ้าของโรงแรม
ห้องที่พีทพักนะคะก็อยู่ชั้นที่ 3 ห้อง 303 เป็นห้องพักสำหรับ 2 ท่านนะคะ แต่ว่าเรามา 3 คนนะคะ ก็เลยต้องเสริมที่นอนนะคะ ราคาห้องพักนะคะก็จะอยู่ที่ 1800 มีอาหารเช้าให้ด้วย แล้วก็บวกเสริมที่นอนอีกหนึ่งที่นะคะ 500 ห้องน้ำนะคะ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีแชมพูยาสระผมให้นะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในห้องก็มีครบครันเลยนะคะ ตู้เสื้อผ้า ตู้เย็น โทรทัศน์ พัดลม ไดร์เป่าผม กาต้มน้ำร้อนนะคะ
ไปดูวิวกัน ติดฝั่งโขงแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ติดลาวตรงนั้นค่ะ
ฝั่งลาวตรงไหนคะ
ลาวตรงนี้
วิวด้านหลังห้องพักนะคะ
ด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ก็อยู่ติดกับถนนคนเดินเลยนะคะ